ขอความ เจริญในธรรมยังมีแด่ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย อาตมาภาพจะนำคำสั่งสอน ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาเผยแผ่ให้โยมได้รับรู้รับฟัง ก็โดยมากมาในช่วงนี้ก็คือมาจากพระสูตร แล้วก็พระสูตรที่อาตมาภาพจะนำมาเผยแผ่ ก็คือ อกุศล ราสิสูตร สูตรที่ว่าด้วยเรื่อง นิวรณ์คือกองของ อกุศล ข้อความในพระสูตรนี้ก็มีว่าพระผู้มีพระภาค พระองค์ก็ตรัสว่า ภิกษุทั้งหลาย บุคคลจะกล่าวถึงกองอกุศล เมื่อจะกล่าวให้ถูก เพึงกล่าวถึงนิวรณ์ ธรรมที่เครื่องกั้นไม่ให้บรรลุความดี ห้าประการ พระกอง อกุศล ทั้งสิ้นก็คือนิวรณ์ห้าประการคือหนึ่ง กามฉันทะ ความพอใจในรูปรสกลิ่นเสียง พยาบาทความไม่พออกพอใจ ทินามิทะความง่วงเหงาหานอนเสื่องซึม ซึมเศร้า สี่อุทธัจจะกุกุจจะ ฟุ้งซ่านรำคาญ ห้าวิจิกิจฉาความลังเลสงสัย ข้อความเหล่านี้ก็มาใน พระสูตรอังคุตตรนิกายปัจจกนิบาตพระไตรปิฎกเล่มที่ยี่สิบสองข้อที่ห้าสิบสองหน้าที่เก้าสิบเอ็ดพระไตรปิฎกฉบับมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย อกุศลก็คือความไม่ฉลาด ความไม่ฉลาดในการทำกุศลหรือไม่ฉลาดในการทำความดีก็คือไม่ยอมทำ แล้วก็ทำเหล่านี้เป็นเครื่องกั้น ความดีหรือว่าจะทำความดีเนี่ยพวกนี้มันจะกั้น ก็เราก็สังเกตได้ตอนไม่ว่าจะทำบุญทำกุศล หรือว่าประพฤติปฏิบัติธรรมเหล่านี้มันจะจะปรากฏให้ให้เราได้ได้รู้เห็นเสมอ อย่างพอจะปฏิบัติเนี่ยเอาแล้วง่วงเหงาหานอนแต่พอเลิกปฏิบัตินี่ก็ไม่ง่วงละ นะ มันจะเป็นแบบนี้ที่นามิทะ กามฉันทะก็พอพอใจอยากจะได้รูปรสกลิ่นเสียงอยากจะได้ของที่พอใจ พยาบาทก็คือก็คิดไปเรื่อย เสื่องซึมง่วงเหงาหานอนลังเลสงสัยก็มีปรากฏนี่แหละเครื่องกั้นความดี